นี่นะคะ ตรงนี้เขาสิพักแรมกันนะคะ เราจะเป็นที่พักแรมกันตรงนี้นะจ๊ะ พี่ทิวก็จับจองมองหาที่นั่งแล้วค่ะ ที่กอบกองไฟที่เดิมของพี่ทิวตรงนี้นะคะ เมื่อกี้เขาเอารถแล่นผ่านขามน้ำตรงนี้มานะคะ ตอนนี้นาฮ้อนนะคะนาแรงน้ำบ่หลายนะคะน้ำมีแค่นี้นะคะ เขาก็สิลงไปแช่น้ำเล็กหน่อยนะคะ
อุ้ยลมเย็น ไม่ได้
น้ำไม่เยอะ หนูช่วยคุณลุงยกของลงหน่อยลูก
ไม่เป็นไรครับ ตามสบายตามสบายเลย
นี่เย็นสบาย
เดี๋ยวผมจัดการเองของไม่มีอะไรหรอก
ข้างบนนี้เป็นวัดเนาะ ข้างหน้าเรานอนอยู่หน้าวัดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าชื่อวัดอะไร พุทธอุทยาน อาสม เดี๋ยวก่อนเด้อย่างหอดก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมืออื่นเศร้าจังสิพายางวัดนะคะ พุทธอุทยานอาสมภาวนาป่าช้างขาวนะคะ ข้างในเป็นที่พักอาสมที่พักสงฆ์นะคะ เป็นแหล่งปฏิบัติธรรมนะคะ เป็นวัดน้อยๆหรือจังใดเดี๋ยวแม่น้อยจะพาเข้าไปเบิ่ง อันนี้มันฮ้อนแห้งเพิ่งมาฮ้อนแล้วก็หลังจากที่แจกของให้น้องๆนะคะ เมืองบริเวณที่เราจะพักนะคะ เมื่อกี้เอารถขึ้นมานี่นะคะผ่านน้ำมานี่นะคะ เอารถผ่านน้ำมาตรงนี้ แล้วตรงนี้เราจะนอนกันนะคะ แล้วก็จะนอนกันตรงนี้จริงๆจริงๆเลยนะคืนนี้ ไม่ได้โม้ เราจะนอนกันที่นี่ นี่เลย เรากำลังจัดฉากกันอยู่นะคะ
ตอนนี้เหลืออย่างเดียวหาฟืน ไม้กวาด
นี่ไงฟืนขี่ไม้กวาดไปสิพ่อมด
มีฟืน โอ้ยต้องเยอะ
โอ้เย็นดีไม่ต้องมีพัดลมเลยเนี่ย เดี๋ยวพอดึกมานี่เย็นเลยเนี่ย
ๆเย็นเย็น
น้ำใสอยู่นะคะน้ำใสค่ะแต่ว่าน้ำหน่อยเนาะค่ะเพราะว่า มันเป็นนาแรงบ่ว่าหมองใดละค่ะแต่ว่าเฮาก็สิ อาศัยน้ำหมองนี้ละค่ะอาบน้ำนะคะ เราจะอาบอยู่ด้านบนนี่แหละเดี๋ยวเราไปดูน้ำตรงฝั่งนู้นดูนะคะ ก็มีพี่น้องเฮาเพิ่นมา นอนเว้นเพิ่นมาหุงข้าวเฮ็ดกับข้าวปลากินอยู่นี่นะคะ โอ้ แต่มวนเนาะ นี่ที่ฝนมีดเขาอย่างดีเลย ใช้หินฝนมีดด้วย นี่นะคะ จะเป็นแหล่งน้ำที่พี่น้อง เฮาเพิ่นอยู่กันนะคะ เห็นบ่คะ น้ำมันหน่อยปกติน้ำมันสิไหลจังสีเลยมันสิบ่เห็นหอดหินนะคะ แต่นี่ก็หนึ่งคลิปที่เราจะพาท่านมาชมกินลมชมบรรยากาศกับ กินนอนในป่านะคะหลังจากที่แจกของแล้วที่จริงแจกของแล้วกลับไปเลยได้บ่ได้ค่ะแต่เราจะมาเอาบรรยากาศนะคะในการปิกนิกนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อไปนะคะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ